สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ ท่าเรือศรีธนูครับ มาหาหอย นู่นอย่าเนาหาหอยอยู่ครับ เดี๋ยววันนี้บอลจะเจาะหอยนะ แล้วก็ จะมีหอยกลมหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเราไปเจาะหอยกัน นี่ครับ อุปกรณ์ที่บอลเตรียมมา ก็มี ที่ขุดนะครับ แล้วก็ที่ใส่หอยเจาะ แล้วก็ที่เจาะครับ แล้วก็นี่ ที่งัด ไปครับไปดูยายเนาได้เลยบ้างแล้วนู้น ไปดูยายเนาได้เลยอ่ะ ได้เลยบ้างแล้ว
รามหน่อย ไม่มีเลยเลยตุ้มเลย
หอยกลม สามหน่วย
เดี๋ยวนี้ นู่นถูกไปนู่นมาไว้มั้ง
นี่ หอยเจาะ
เออ
ไป เจาะครับ
มันจอได้ใหญ่น้องพึกมาใหญ่น้องไม่เจาะนั่งได้
อ่ะยายเนาจะไปหาไม้บอลเจาะ โอเค โอ้โหยายเนาเก็บไม้บอลเต็มเลย อันนี้ก็คือหอยเจาะ ปากดำนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวบอลเอาขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวบอลเอาน้ำใส่นี่ก่อน โอ้บอลโยนขึ้นไปข้างบนแล้วหนู มาครับเดี๋ยวเราหามุมสวยๆนั่งต่อกัน มาครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน ดูอันนี้สิ มีตั้งหลายตัว มีเยอะเลย มาครับเดี๋ยวตอกดู หอยช่วงนี้จะพีนะ เพราะว่าน้ำไม่ค่อยลงครับ น้ำมัน เต็มทุกวันเลย หอยก็เลย เนื้อเยอะครับ มันเยอะ โอ้โห มันกระเด็นขึ้นมาเลยดู นี่ เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆครับ ตัวเล็กก็ เอาปล่อยกลับไปที่เดิม โอ้โห ดู เนื้อเต็มเลย ทำน้ำพริกก็อร่อยครับนี่ กินสดๆก็อร่อยนะ ดูมัน เยอะ อันนี้ใหญ่อยู่ บนจะใช้อันนี้ตอกลงไป หรือว่าเราจะใช้แบบนี้ตอกลงไปก็ได้ครับ ได้งัดขึ้น โอ้ โหอันนี้ จะออกแล้วนี่ อันนี้เดียว เอาโยนลงไปในน้ำอีกครับ นี่อันนี้ยายเอาเก็บให้ดู ใหญ่มากเลย นี่ถือว่าใหญ่แล้วนะครับนี่หอยเจาะ หอยเจาะก็เหมือนหอยนางรมนั่นแหละครับ แต่ตัวเล็ก ตัวเล็กว่านี่ โอ้มันเยอะมากเลย อันนี้มันจะไม่อ้วนครับมันจะ แบนๆแต่ว่ามีมันนะดู มันเยอะอยู่ อุ้ย เกือบลมไปเลย มาครับเกือบจะลมเมื่อกี้ นี่ครับปนเอาก้อนไม้มาอีก ปากมันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะทุบไปตรงปากมัน โอ้โหตัวนี้น่าจะอ้วนมากเลยนะ นี่ อ้วนจริง มัน จับดีๆด้วยนะมันอาจจะบาดได้ครับ คมมาก ตัวนี้ ใหญ่เลย โอ้โห มัน นี่ครับ เขาไว้นี่กันวางอ้วน นู่นอย่าเอาตอกไม้บนอยู่นู่น นี่ครับตรงนี้ก็วาง ไม่รู้ได้หรือเปล่า โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย โอเคครับเดี๋ยวบอลเดินไปที่ยายเนายายเนาเก็บได้ เยอะแล้วครับในรังนั้นเดี๋ยวบอลไปนั่งตอกตรงนู้น ไปครับเก็บอุปกรณ์ไปนี่ที่ได้แล้ว นี่ ได้เยอะอยู่นะ ไปครับ คนเริ่มทยอยลงมาหาหอยกันเยอะแล้วนะนี่ ได้เยอะยัง อุ้ยแล้วต้นลากไปเรื่อยนักกัน
นั่งได้ ที่กล้องไม่บอส
กองเสียงแหงยิดไปเดี๋ยวหนูช่วยทื่อ โอเคเดี๋ยวบอลต้องช่วยคนห้อยครับเอาไปตั้งที่ว่า น้ำเหลือมแห้งเลย เดี๋ยวไปต่อกัน
นั่นเนี่ยมีเตนั่งไหมอ่ะบอสนั่งได้ไหม
ได้หนังย่องย่อง ไปครับไปช่วย อย่าเอาโอ้ยนะ
แต่น้องไม่จะนั่งได้
ห้ามมึง ห้ามเลย มันรู้ไหม โอ้โหเมื่อกี้ก็ได้เยอะเลยนะอย่าเอา
ชี้ไอ้ โอ้อีกมามั่งเนี่ย
โอเค โอ้โหเยอะเลย นางตอกตรงนี้แหละไม่ไปไหนเลยนี่
นั่ง
นั่นหอยกลมกี่ตัวต้นจับได้ไป3 ตัว เอา
นี่โอ้ชอบใจโอ้เป็นสีเป็นสีอยู่ นั่น เดี๋ยวปูกินมัด
มาตอกตอก
มีไหมอ่ะก้มไหนอัน
มาครับตอก
ฮอกแล้ว
ฮอกแล้ว
ไม่ใจเชื่อตาเลยกับที่ย้อน
<laughs> ต่อครับต่อ
รถรู้เป็นลิง
บนคิดว่าถ้าตอกหมดนี้ก็พอดีมืดขำเอาพอกินพอนะ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาเอาอีก ดูครับ
อย่างเราไม่นั่งได้ แต่
พี่เพเลยยายนะวะ อ้วน มันเยอะ มันเยอะ มองเห็นไหมครับ มันเยอะจริงอะ
ถ้าเปลี่ยนเรื่อง
แกงเลี้ยงเหรอ
เงื่อนกับปล่อยปลา ตาดา
โอ้เหมือนกันเลยเหรอ ต้องทำช้าๆนะไม่ได้เอาถุงมือมาบาดมือด้วย
ระวังนะลูกเปล่าช่วงมือมา
ไม่ได้เอามา เล็กๆเกินก็จะปล่อยไปนะ นี่ตัวนี้เอาได้บนว่าตัวใหญ่นี่ตัวนี้ โอ้ อย่าเนาอยากได้หอยกลมใช่ไหม อย่าเนาอยากได้หอยกลมครับแต่ว่าไม่อ้าปากเลย อุ้ยดู มันเยอะจริง ตัวเล็กแต่มันเยอะ โอ้อันนี้ ใช่หรือเปล่า บางชนิดมัน หอยจอปากดำก็จริงครับแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวบอลลองตอกมาดูใช่หรือเปล่าเนี่ย ซี่มันจะบางตัว มันจะไม่เหมือนกันครับ ดู โอ้ใช่โอ้ซี่มันแปลกมากเลย ซี่มัน คนละซี่กัน อันนี้จะมีแบบสีเหลืองๆด้วย จะมีสีเหลืองๆด้วยครับแต่ว่าอันเนี้ยดำรอบเลย ดำรอบเลยครับมันเยอะเลย โอ้ ไม่เอานะครับอันนี้ ไม่เอา โอ้ยไม่อาปากเลย ไม่ได้เลยพี่แวว นี่ มาครับตอกอีก2-3ตัวเดี๋ยวไปช่วยยายเนา ดูหอยก้มตรงนู้นมีหรือเปล่า หลายตัวเลยนะก้อนเนี้ย เยอะเลย โอ้ ตัวเล็กก็ไม่เอา อันนี้ได้อยู่ วันนี้ใช้ได้2ตัว นี่ โอ้โหได้เยอะแล้วแป๊บเดียวเองเนี่ยตก นี่ครับมันจะติดตีก้อนหินแบบเนี้ยเยอะเลย นี่ น้ำแห้งแล้วครับ บรรยากาศดีมากเลย เมื่อกี้พี่ออสตกมึกอยู่ข้างนอกอะไปไหนแล้วไม่รู้ นู่นใหญ่เนาใช้วิธีขุดล่ะ ไปดูครับได้ปะ โน่ลังเดินไปนู่นเลย ใหญ่เนา <laughs> นู่นลัง ขุดกันเต็มเลยนะ ใหญ่เนาใช้วิธีคูดล่ะหาปากไม่เจอ
หาเห็นไหมเนี่ย
นั่นเจอแล้วนั่น
น้ำแม่นี่มันเหลือง่ายหน่อยน้ำนู้นไม่เหลือ นี่แต่พี่น้องไม่แต่ หนังก็หนังไม่ได้อะ
นี่แหละในมือ ได้เยอะแล้วไหม
เต็มลังแล้วรู้ยาว เต็มลังแล้ว
ได้กี่ตัว ได้ไม่ใช่กี่ตัว โอ้ยอย่าเนาไม่พอย้ำนะปันนี้ นั่นครับได้ไม่ใช่กี่ตัวที
ตอนตัดตอนก็ได้กันเซ็ต
ยังก่อน
นี่อ้ว
นั่นนะดังกึบกึบมันเนี่ย
กึบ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 เลย
กึบกึบลูกนี่
บ้านว่ากึบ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 
ได้เลยใช่
เดี๋ยวน้ำมันไม่แห้งเราขุดไม่ได้ ก็กลับกันดึกดึกก็ยังเนาะ อย่าจะปลน้อยนักเลียด
เหนื่อยใหญ่นะวะ มาครับโตอีกหนึ่งตัว เริ่มจะมืดแล้ว นี่ ฮะ เดี๋ยวไป <laughs> แกเจอไว้ นี่ครับดู โอ้ได้เยอะเลย เดี๋ยวมันจะจ่อไว้เต็มนี่เลย โอเคนะเอาไว้แถวนี้แหละ ไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะมันจะยาวเกินไปครับ ไปละนู่น อย่าเนาอย่าเนา